สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมขอนำเสนอการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คือ CoCo Full ahead สลัดจอมลุยนะครับ เต็มพิกัดสลัดจอมลุยโคโค่นะฮะซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เป็นผลงานของนักเขียนชื่อคุณฮิเดยุกิโยเนฮาร่านะครับ ที่ต้องกล่าวกันถึงเรื่องนี้เพราะว่ามันมีภาคใหม่ออกมาฮะภาคใหม่อันนี้ชื่อว่าเป็นเรื่องของ Sunset Rose นะฮะเต็มพิกัดอัดกระจุยนะครับ แต่ว่าภาคใหม่นี่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภาคนี้เลยนะ น่าจะน่าจะต่อเนื่องกัน แต่ไม่ได้เกี่ยวกันเลยเนื้อเรื่องใหม่พระเอกใหม่หมดเลยนะครับ แต่ว่าพออ่านแล้วมันทำให้ผมนึกถึงเรื่องนี้เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตัวการ์ตูนโคโค่นี้นะครับ มันเริ่มเข้ามาน่าจะตอนช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะ มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า เล่มบวกกับอีกหนึ่งตอนพิเศษ ที่โชว์นี้เป็นเล่ม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ มือหนึ่งน่าจะหายากแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่ได้ตีพิมพ์นะฮะส่วนใหญ่ที่ผมหาในอินเทอร์เน็ตเจอก็จะเป็นมือสองไปหมด ใครสนใจอยากอ่านลองดูนะครับ แต่ถ้าใครไม่เคยอ่านลองฟังนี้ดูนะครับ เรื่องของโคโค่นี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโจรสลัดสวีทมาดอนน่านะครับ เป็นแนวเดียวกับ one piece เลยนะฮะ ก็คือเรือเนี่ยลูกเรือน้อยแต่เก่งกันทุกคนนะฮะ มีกัปตันชื่อว่าจอห์นบาร์ตนะครับ ซึ่งจอห์นบาร์ตนี้วัตถุประสงค์เขาของการออกทะเลก็คือการตามหาตำนานฟอลคอลนะครับ โดยโกโคโค่เองเนี่ยเขาก็จะมีตัวบาร์ตเนี่ยเป็นไอดอลของเขาชื่นชอบมากนะครับ ซึ่งเปิดเรื่องมาครับจะเป็นกลุ่มโจรสลัดสวิตบาโดน่าในเรือสโตนเฮดของเขาเนี่ยฮะกำลังไปชิงสมบัติชิ้นหนึ่งนะฮะ ซึ่งสมบัติชิ้นนี้มันจะเป็นกงจักรอันหนึ่งนะฮะ ซึ่งในนั้นเนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่าศพสองหน้าจะชี้เส้นทางเดินเรือนะครับ ซึ่งศพสองหน้าเนี่ยทำให้เขารู้เลยว่าเขาจะต้องไปที่ไหนต่อ กลุ่มโจรสลัดกะโหลกแดงเรสเคลของเรานี่เองนะครับ มีกัปตันคือกัปตันสเปอร์โดนะครับ พร้อมกับลูกชายคาเฟล ซึ่งเป็นเพื่อนรักของโคโค่นะครับ ซึ่งในเมืองนี้เองที่ทำให้กัปตันบาสกับโคโค่นี้ได้พบกันนะฮะ โคโค่เป็นเด็กกำพร้านะฮะอาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้นะครับ ที่เป็นเมืองท่าของโจรสลัดกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งการได้พบกันของเขาทั้งสองคนนะฮะก็ไม่ทำให้โคโค่นั้นผิดหวังเลยนะครับ บาสดาบคู่นะฮะเจ๋งจริงๆที่โคโค่เขาได้ใฝ่ฝันเอาไว้นะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองนะฮะโคโค่เนี่ยเขามีต้มหูสีแดงนะฮะที่บาสเนี่ยกำลังตามหาด้วยอยู่หนึ่งชิ้นนะฮะ ซึ่งอีกชิ้นหนึ่งอยู่ที่คาเฟลนะฮะลูกสาวของสเปอร์โดนะครับ จึงทำให้บาสเนี่ยต้องเอ่ยชวนโคโค่เนี่ยขึ้นเรือนะครับ ซึ่งทันใดนั้นเองโคโค่ก็ที่คิดแล้วตัวเองได้ทำตามความฝันอย่างแน่นอน ตอบตกลงบาสขึ้นเรือไปกับบาสในทันที ซึ่งพอโคโค่ขึ้นเรือครับก็ทางโนสเองเนี่ยก็ได้อธิบายถึงอารยธรรมฟอร์คอนนะฮะว่ามันเป็นอะไรนะฮะมันจะเป็นหินพลังขับ แล้วก็มีสัตว์ปีศาจนะฮะที่แปลงร่างได้สัตว์ยักษ์นะครับซึ่งพวกเขาเชื่อว่ามันมีอยู่จริงเพราะเขาเคยเห็นภาพพวกนั้นเนี่ยอยู่บนผนังกำแพงถ้ำที่เกาะแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่ง ในขณะที่อยู่บนเรือนี้นะครับบาร์สได้สอนกับโคโค่อยู่สองอย่างก็คือจะไม่ฆ่าสิ่งที่ไม่กินนะฮะแล้วก็ต้องปกป้องสมบัติของตัวเองให้ได้นะครับซึ่งจุดหมายถัดไปนะครับที่กลุ่มโจรสลัดนี้จะต้องไปจะต้องผ่านช่องแคบดาเมจนะครับซึ่งในช่องแคบนี้นะฮะจะมีสัตว์ ที่เป็น ผู้พิทักษ์แห่งทะเลนะฮะคามาร่านะฮะอาศัยอยู่นะครับซึ่งทุกคนไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับตัวนี้เพราะมันเก่งมากนะครับจนเหลือคนสุดท้ายนะฮะที่เป็นโคโค่เนี่ยจะโดนกินแล้วนะครับโคโค่ได้แสดงความกล้าหาญนะฮะต่อสัตว์ตัวนี้นะฮะทำให้ หยุดการโจมตี ทุกคนหนีไปซะ และสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็หยุดการโจมตีต่อหน้าโคโค่และจากไปนะครับ ซึ่งเด็ดก็ได้ให้ข้อมูลว่าไอเดวิลคามาร่าเนี่ยที่คนกล่าวถึงอ่ะไม่ใช่ตัวนั้นหรอก เพราะว่าไอสัตว์ประหลาดอย่างนั้นอ่ะ มันจะทิ้งไพ่แบบนี้ไว้ทุกครั้งได้ยังไงที่มันฆ่าคน ซึ่งตอนนี้นะฮะกลุ่มสวิตบานาน่าก็ได้เริ่มหาข่าวคราวแล้วว่าเดวิลคามาร่าเนี่ยมันคือใครนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทั่วทุกที่เนี่ยก็จะมีเริ่มมีคนเนี่ยกล่าวอ้างแล้วว่าตัวข้าเนี่ยคือเดวิลคามาร่านะฮะ กลางไปทั่วนะครับซึ่งเมื่อ สวิตบานาน่าขึ้นบกในเมืองแห่งนี้นะครับก็ได้พบกับตัวละครตัวหนึ่งคือลิเลียนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะฮะกลุ่มสวิตบานาน่าได้ช่วยเหลือนางไว้นะครับจากการถูกลวนลามของกลุ่มวัยรุ่นนะฮะที่อ้างตัวเองว่าเป็นเดวิลคามาร่านะครับ หลังจากนั้นทั้งหมดก็ได้ร่วมเดินทางนะครับเพื่อเข้าไปเอาดาบของจอห์นบาร์ตนะฮะที่ได้ ว่าจ้างตีดาบเอาไว้นะฮะแต่การเดินทางนี้นะฮะต้องผ่านป่านะครับที่มี เผ่ากินคนนะฮะอาศัยอยู่นะครับ ซึ่งในการเดินทางนะฮะต้องพายเรือนะครับตัดป่าเข้าไปถึงสามสิบกิโลนะฮะเนื่องจากว่าไอ้พวกนี้นะฮะมันกลัวน้ำฮะเวลาเราอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะไม่สามารถโจมตีเราเข้ามาได้นะครับ ทั้งหมดก็พายเรือเข้าไปนะฮะ แต่ที่น่าแปลกกว่าตอนครั้งแรกที่มานะครับคือไอ้พวกนี้มันกลับกระโจนเข้ามานะครับโจมตีกลุ่มโจรสลัดที่เรือกลางน้ำนี่เลยนะครับทั้งๆที่มันกลัวน้ำอย่างมากนะครับทำให้ทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคราวนี้มันถึง ผิดปกติอย่างนี้นะครับซึ่งการสงสัยนั้นก็ไม่แปลกเลยนะพอเดินทางไปถึงบ้านของคนตีดาบแล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อเดวิลคาเมรานี่เองเข้ามาชิงดาบของจอห์นบาร์ตไปแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งผิดปกติเดียวที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือตัวลิเลียนี่เองนะครับสรุปแล้วก็คือลิเลียนะฮะคือเดวิลคาเมราตัวจริงที่เดินตัดป่ามาชิง ดาบของจอห์นบาร์ตไปก่อนแล้วนะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้ชิงตัวโคโค่นะครับขึ้นเรือไปนะฮะ เพื่อที่จะนำต้มหูสีแดงนี้นะฮะไปคืนให้กับกัปตันสเปอร์โดนะฮะแห่งเรสเกลนั่นเอง ซึ่งทุกคนก็ทำทุกวิถีทางที่จะช่วยตัวโคโค่กลับมานะครับ จอห์นบาร์ตนี่ลงไปว่ายน้ำตามเลยนะครับ แต่ทุกคนก็ต้องหยุดการกระทำนั้นนะฮะเพราะว่าตัวเดวิลคาเมรานั้น เอาโคโค่เป็นตัวประกันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้บอกใบ้ไว้แล้วว่าเดี๋ยวให้ไปเจอกันที่ เกาะแห่งหนึ่งนะถ้าต้องการช่วยโคโค่นะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะฮะจอห์นบาร์ตนั่นเองก็ต้องตามไปช่วยโคโค่นะครับ ลูกเรือของเขาอยู่แล้วนะฮะพอขึ้นถึงเกาะนั่นเองนะครับ จอห์นบาร์ตก็ไม่รีรอนะครับ แสดงความเกรี้ยวโกรธพร้อมกับฟัน ฆ่าทุกคนที่ขวางหน้านะที่จะขัดขวางให้เขาไม่ไปช่วยโคโค่ไม่ได้นะครับเมื่อมีดาบคู่อยู่ในมือก็ไม่มีใครสู้เขาได้ในขณะนั้นนะครับ ซึ่ง ทางกลุ่มของเดวิลคาเมราก็จะมีทหารเอกอยู่สามจะมีชิดนะฮะมีสั้นนะครับ มีคาโต้ดาบยักษ์นะฮะแล้วก็แจ็คลันสเตอร์นะครับ อันนี้เป็นทหารเอกของทางฝั่งเดวิลคาเมราก็มาขัดขวางไว้นะครับ ว่าต้องมาเจอเขาก่อนก่อนที่จะไปเจอกับตัวกัปตันเขาได้นะครับทางฝั่งจอห์นบาร์เองนะฮะลูกน้องเขานะครับก็ไม่ยอมนะครับบอกกัปตันไปได้เลยนะครับ จะมีบักจี้นะครับมีมิเกลแล้วก็มีมัจจุราชเด็ดนะครับที่จะมาปะมือกันสามคนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะฉะกันแล้วนะครับสามคนโดยที่จะสามคนนี้จะล้างเอาไว้ให้ให้กัปตันไปช่วยโคโค่ให้ได้นะครับ เข้ามาตะลุมบอลนะฮะสามต่อสามนะฮะเข้ามาเลย บุกเข้ามาเลยนะครับตัดไปอีกฉากหนึ่งนะครับเดวิลคาเมราก็ได้พาโคโค่เข้าไปในป่านะครับ พร้อมกับบอกว่าเขานั้นเคยรักจอห์นบาร์ตอย่างหมดหัวใจนะครับ อันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วงแรกที่ตัดมานะฮะตรงนี้กินเนื้อที่ประมาณ สิบเก้า ตอนนะครับผมพยายามย่อที่สุดที่จะทำได้นะครับ กินเวลามาสัก เจ็ด นาทีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะที่ติดตามชมมาถึงช่วงท้ายนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยถ้ามีช่วงใดผิดพลาดนะครับ เพราะนี่เป็นครั้งแรกจริงที่ผมทดลองทำนะฮะทำเพราะชอบการ์ตูนเรื่องนี้จริงๆนะฮะยังไงเดี๋ยวจะรีบทำส่วนต่อๆไปติดตามต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ